ครับ พบกับผมใน PNR 1996 Racing อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับรถบรรทุกหน้ายาวรุ่น Ford นะครับ แต่เอามาได้เป็นรถบรรทุกส่งของแบบรุ่นเก่าประมาณสักถ้าย้อนกลับไปประมาณช่วง 2516 หรือ 17 โดยประมาณนะ สมัยที่แบบสปิโก้กับเชเกเบล่าเนี่ย ดังนะครับ แต่ยุคนั้นน่าจะเป็นยุคของสมบัติกับดามดัสกรอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็สรพงษ์อีก แล้วก็ก่อนจะไปถึงตรงนั้น มาเล่ารายละเอียดรถคันนี้ก่อน ด้านหลังเราใส่รูปดาวแดงไว้ตรงแผ่นบังโกลหลัง แล้วก็จะมีรูปเซปิโก้เวอร์ชันอัลคาปาชิโน่นะครับผม ไปลองกันเลยเกือบหักหลบไม่ทันคันนี้ ฝั่งตรงข้ามจะมีห้องน้ำสาธารณะที่อยู่ข้างทางแล้วก็มีตู้กดเครื่องดื่มอัตโนมัติที่มีคนคอยดูแลอยู่ นี่คือบ้านพักเล็กๆ ห้องน้ำเล็กๆ แล้วก็มีที่ขุดเจาะน้ำมันที่สำหรับเอาไว้ส่งน้ำมันไปยังที่ปั๊มน้ำมัน มี3จุด ตัวนี้ที่ขุดเจาะน้ำมันนี่คล้ายๆของฝั่งอเมริกาครับผม แต่ก่อนอื่นทำมาดูนี่ก่อนนี่ไฟเขียวๆในตำนานนี่ของชอบผมเลย หลายคนก็ชอบ ด้านหน้าของเขาเหมือนอีสุหน้ายาวสมัยก่อน มีพระคุณพ่อแม่ด้วยเป็นสโลแกนสำหรับคนที่แบบต้องสู้ชีวิตอ่ะ ตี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 ครับ มาดูภาพรวมกันเลยดีกว่านะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับผม อย่างที่คุณผู้ชมรับชมไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ